คุณเคยหยุดคิดว่าตัวเลขสามารถเป็นได้มากกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ที่โรงเรียนหรือไม่ ในด้านตัวเลขพวกมันมีพลังพิเศษราวกับว่าพวกมันเป็นภาษาลับของจักรวาลตัวเลขแต่ละตัวจะสั่นในลักษณะพิเศษช่วยให้ชีวิตของเราประสานกับพลังที่ล้อมรอบเราไม่น่าเชื่อเลยหรือที่คิดว่าบางสิ่งที่เรียบง่ายและปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่งสามารถมีพลังได้ขนาดนี้ สวัสดีท่านผู้ชมที่รัก วันนี้ฉันนำเสนอหัวข้อที่น่าทึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินและจิตวิญญาณของคุณได้แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉัดนอต้องการขอความช่วยเหลือ ชอบวิดีโอนี้สมัครรับข้อมูลช่องและเปิดใช้งานนกกระดิ่งเพื่อรับเนื้อหาเช่นนี้เชื่อฉันเถอะว่าดูให้จบจะคุ้มค่าเพราะเมื่อวิดีโอนี้จบฉันจะแบ่งปันโบนัสพิเศษที่สามารถเสริมความเจริญรุ่งเรืองของคุณได้มาร่วมเดินทางครั้งนี้ด้วยกันไหม ตอนนี้ลองจินตนาการว่าคุณมีแผนที่และแต่ละหมายเลขเป็นเบาะแสที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จและความสำเร็จต่างงอบางส่วนเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองความสงบภายในและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นตัวเลขเหล่านี้ซึ่งคัดเลือกมาจากปรัชญาโบราณเช่นภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาและการศึกษาจิตใจอันชาญฉลาดอย่างนอสตราดามุสสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ความลับอยู่ที่วิธีที่คุณใช้มันตัวเลขที่ถูกต้องซึ่งนำไปใช้อย่างมีสติในชีวิตประจำวันของคุณสามารถเปิดประตูที่มองไม่เห็นได้ราวกับว่าจักรวาลตอบรับการโทรของคุณถึงเวลาที่จะทิ้งความสงสัยและดำดิ่งสู่การค้นพบนี้ท้ายที่สุดแล้วทำไมไม่ปล่อยให้พลังของตัวเลขนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์สมดุลและมีความหมายมากขึ้นล่ะ หมายเลข 8 เส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ เลข 8 สื่อถึงความสมดุลและความเจริญรุ่งเรืองรูปร่างของมันซึ่งคล้ายกับสัญลักษณ์ infinity นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเตือนเราว่ากระแสการให้และการรับจะต้องไม่หยุดชะงักในด้านตัวเลขนั้นถือเป็นผู้พิทักษ์ความมั่นคงทางการเงินและความสำเร็จทางวัตถุแต่ยังรวมถึงความสามัคคีภายในด้วยสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับทุกสิ่งที่เราต้องการบรรลุ ลองนึกภาพเลข 8 ที่เป็นบันไดสีทองที่จะพาคุณตรงไปสู่โลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ในการปีนแต่ละขั้นคุณต้องจัดการกระทำของคุณให้มีความตั้งใจที่ชัดเจนและมุ่งเน้นเมื่อคุณเห็นภาพเลข 8 ส่องแสงราวกับทองคำเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายด้วยความซาบซึ้งและมั่นใจการฝึกฝนนี้ไม่ใช่เวทมนต์มันเป็นการเชิญชวนให้จักรวาลสมรู้ร่วมคิดเพื่อคุณในขณะที่คุณรับผิดชอบต่อความฝันของคุณ ความลับของหมายเลข 8 คือความมั่นคงเขาสอนเราว่าความมั่นคงไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณบรรลุแต่เป็นสิ่งที่คุณรักษาไว้การรวมพลังนี้เข้ากับกิจวัตรของคุณอาจทำได้ง่ายเพียงแค่พูดคำยืนยันเชิงบวกซ้ำๆรักษาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนหรือการตัดสินใจทางการเงินอย่างชาญฉลาดเมื่อคุณให้เกียรติกระแสเลข 8 จักรวาลก็ตอบแทนด้วยความมีน้ำใจและความอุดมสมบูรณ์ หมายเลข 7 ดวงประทีปแห่งปัญญาภายใน เลข 7 เปรียบเสมือนเพื่อนนักปราชญ์ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณมองเข้าไปข้างในและค้นหาคำตอบที่มีอยู่ในใจในด้านตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ของการใคร่ครวญและการเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณผสมผสานตรรกะและจิตวิญญาณในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสิ่งเตือนใจว่าหากต้องการเติบโตภายนอกเราต้องสำรวจจักรวาลภายในของเราก่อน ลองนึกภาพหมายเลข 7 ว่าเป็นเส้นทางอันเงียบสงบในป่าอันเงียบสงบเพื่อจะผ่านมันไปได้คุณต้องช้าลงครุ่นคิดและฟังเสียงภายในที่เรามักเพิกเฉยสัมผัสช่วงเวลาแห่งการหยุดพักในแต่ละวันของคุณ หลับตาจินตนาการถึงเลข 7 ดวงที่ส่องสว่างด้วยแสงสีขาวนวลและถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆในตอนนี้แนวทางปฏิบัติง่ายๆนี้สามารถเปิดประตูสู่แนวคิดและวิธีแก้ปัญหาที่เมื่อก่อนดูเหมือนห่างไกล พลังของเลข 7 อยู่ที่ความสามารถในการนำทางคุณไปสู่การตัดสินใจที่มีสติและสอดคล้องกันมากขึ้นเขาสนับสนุนให้เราเชื่อสัญชาตญาณของเราแต่ยังแสวงหาความรู้ที่สนับสนุนทางเลือกของเราด้วยด้วยการทำตามพลังของเลข 7 คุณไม่เพียงแต่พบความชัดเจนเท่านั้นแต่ยังสร้างเส้นทางที่เชื่อมโยงกับแก่นแท้และเป้าหมายชีวิตของคุณมากขึ้นอีกด้วย หมายเลข 10 ประตูสู่โอกาสใหม่ หมายเลข 10 เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นส่องสว่างหนทางสู่การเริ่มต้นและความเป็นไปได้ใหม่ๆผสมผสานความแข็งแกร่งของหมายเลข 1 ซึ่งแสดงถึงความคิดริเริ่มและการกระทำเข้ากับพลังงานอันไม่มีที่สิ้นสุดของศูนย์ซึ่งขยายศักยภาพของคุณเมื่อรวมกันแล้วจะเป็นการเตือนใจอันทรงพลังว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น คิดว่าหมายเลข 10 เป็นกุญแจสีทองที่สามารถเปิดประตูสู่ช่วงใหม่ของชีวิตของคุณได้เมื่อมีความท้าทายเกิดขึ้นให้จินตนาการว่าตัวเลขนี้เป็นประตูสว่างที่เปิดไปสู่โอกาสใหม่ๆการฝึกปฏิบัติง่ายๆนี้จะช่วยกระตุ้นความกล้าสร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวแรกแม้จะดูเล็กน้อยก็ตามนี้เป็นก้าวเริ่มต้นที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ 10 สอนคุณว่าพลังในการเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงอยู่ในมือคุณเขาสนับสนุนให้คุณก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายจดจำความแข็งแกร่งภายในขององค์คุณและดำเนินการด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในวันนี้หมายอเลข 10 บอกคุณว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอและก้าวไปสู่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆเชื่อฉันเถอะคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในการเดินผ่านประตูนั้นและบรรลุเป้าหมาย หมายเลข 9 เส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงและวัตถุประสงค์ เลข 9 เปรียบเสมือนพระอาทิตย์กดินซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของวัฏจักรแต่เป็นการเริ่มต้นของรุ่งอรุณใหม่เขาเตือนเราว่าการปิดบทไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในทางตัวเลขเลข9มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาที่ได้มาและความเห็นแก่ผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ความสามารถของเราไม่เพียงแต่จะเติบโตเท่านั้นแต่ยังช่วยเหลือโลกด้วย ลองนึกภาพเลข 9 เป็นสัญญาณสีทองที่ส่องทางไปสู่ชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายมากขึ้นใช้เวลาสักครู่นึกภาพตัวเองที่รายล้อมไปด้วยแสงเจิดจ้าแล้วถามว่าฉันจะจัดความสำเร็จให้สอดคล้องกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองได้อย่างไรการปฏิบัตินี้ช่วยให้เกิดความชัดเจน โดยแสดงให้เห็นว่าความเจริญรุ่งเรืองและวัตถุประสงค์ไปด้วยกันเมื่อเราใส่แก่นแท้ในทุกสิ่งที่เราทำข้อที่ 9 สอนว่าการละทิ้งสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเราจะสร้างพื้นที่สำหรับความเป็นไปได้ใหม่ๆเชิญชวนให้เราเปลี่ยนเป้าหมายของเราให้เป็นสิ่งที่มีความหมายซึ่งไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อเราเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยจัดความฝันของคุณให้สอดคล้องกับผลกระทบที่คุณต้องการทิ้งไว้บนโลกแล้วจักรวาลก็จะตอบแทนคุณในแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ หมายเลข 6 หลักฐานของความสามัคคีและความสมดุล เลข 6 เปรียบเสมือนรากของต้นไม้มั่นคงและมั่นคงรับรองว่าคุณจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคงมันเป็นสัญลักษณ์ของความกลมกลืนระหว่างอารมณ์และวัตถุโดยระลึกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพิชิตโลกหากคุณไม่สงบสุขกับตัวเองทั้ง 6 เชิญชวนให้เราแสวงหาความสมดุลรวมความปรารถนาของเราเข้ากับความรับผิดชอบของเรา ลองจินตนาการถึงเลข 6 ว่าเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบและกลมกลืนห่อหุ้มคุณไว้อย่างสงบถามตัวเองว่าฉันจะเติบโตทางการเงินโดยไม่ละทิ้งความสงบภายในได้อย่างไร การสะท้อนความคิดที่เรียบง่ายนี้เป็นขั้นตอนที่ทรงพลังในการนำความชัดเจนและทิศทางมาสู่ชีวิตของคุณด้วยสิ่งนี้คุณจะได้เรียนรู้ที่จะเผชิญกับความท้าทายอย่างสงบมากขึ้นโดยไม่ปล่อยให้ความเครียดมาขัดขวางคุณจากเป้าหมาย หลัก 6 ประการสอนเราว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้นสร้างขึ้นจากหลักฐานที่มั่นคงแห่งความสมดุลเมื่อการเงินอารมณ์และความสัมพันธ์ของคุณสอดคล้องกันทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติใช้พลังของตัวเลขนี้เพื่อสร้างชีวิตที่ความสำเร็จและความเป็นอยู่ที่ดีมาคู่กัน และค้นพบว่าความสงบภายในสามารถเป็นทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณในการบรรลุความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร หมายเลข 18 ประตูสู่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด เลข 18 เป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนเร้นรวมพลังของเลข 1 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่กับความเจริญรุ่งเรืองอันไร้ขอบเขตของเลข 8 ร่วมกันสร้างพลังอันทรงพลังที่ดึงดูดความมั่งคั่งไม่เพียงแต่ทางการเงินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอารมณ์และจิตวิญญาณด้วยพระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เราฝันใหญ่ยืนหยัดในขณะที่เราสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสมหวัง ลองนึกภาพเลข 18 ที่เป็นแสงสีทองที่ส่องสว่างทุกสิ่งรอบตัวหลับตาลงครู่หนึ่งแล้วถามตัวเองว่าฉันจะควบคุมพลังงานนี้เพื่อดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตได้อย่างไรแนวทางปฏิบัติง่ายๆนี้ช่วยปรับแนวความคิดของคุณให้สอดคล้องกับโอกาสที่จักรวาลพร้อมจะมอบให้ หมายเลข 18 เตือนเราว่าความอุดมสมบูรณ์เริ่มต้นจากการไว้วางใจในศักยภาพของเราเองมันกระตุ้นให้คุณลงมือทำเชื่อและสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเมื่อคุณเชื่อมต่อกับแรงสั่นสะเทือนนี้คุณจะตระหนักได้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเป็นมากกว่าเงินมันมีชีวิตอยู่อย่างมีเป้าหมายสมดุลและความกตัญญูต่อทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้น หมายเลข 11 กุญแจสำคัญในการเผยความฝันของคุณ เลข 11 เปรียบเสมือนดวงดาวนำทางส่องสว่างเส้นทางสู่การบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราถือเป็นหมายเลขหลักเนื่องจากมีพลังแห่งการแสดงออกอันเป็นเอกลักษณ์ผ่านสัญชาตญาณเมื่อคุณเชื่อมต่อกับ 11 จะเหมือนกับว่าสะพานที่มองไม่เห็นก่อตัวขึ้นระหว่างวัตถุและโลกแห่งจิตวิญญาณช่วยให้ความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณเป็นจริง ลองนึกภาพเลข 11 ว่าเป็นแสงอันเจิดจ้าที่ส่องเข้ามาในหัวใจของคุณนำทางการกระทำและความคิดของคุณการเขียนหมายเลขนี้ลงบนกระดาษแล้ววางไว้ในตำแหน่งพิเศษถือเป็นการสร้างสัญลักษณ์แสดงเจตนารมณ์ของคุณที่มองเห็นได้ทุกครั้งที่คุณมองดูจงพูดออกมาดังๆว่าฉันแสดงอนาคตอันรุ่งเรืองของฉันด้วยความมั่นใจคำพูดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการยืนยันแต่ยังเป็นการเชิญชวนให้จักรวาลดำเนินการในนามของคุณ หมายเลข 11 สอนคุณว่ากุญแจสำคัญในการสำแดงสิ่งที่คุณต้องการนั้นอยู่ที่ความไว้วางใจและศรัทธาของคุณเองเขาเน้นย้ำว่าสัญชาตญาณเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังและเมื่อคุณปรับมันให้สอดคล้องกับความตั้งใจที่ชัดเจนขององค์คุณจักรวาลก็เริ่มตอบสนองดังนั้นอย่าประมาทพลังของตัวเลขนี้เพราะพลังเงียบนั้นเองที่ทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงตราบใดที่คุณพร้อมที่จะเชื่อและลงมือทำแนวทางปฏิบัติเพื่อปลุกพลังแห่งตัวเลข การกระตุ้นพลังแห่งตัวเลขนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดและทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนในแต่ละวันการนั่งสมาธิและนึกภาพตัวเลขที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้สละเวลาสัก 2-3 นาทีในแต่ละวันเพื่อเชื่อมต่อกับการสั่นสะเทือนของตัวเลขเหล่านี้ขณะที่คุณหลับตาให้จินตนาการว่ามันส่องแสงอยู่รอบๆตัวคุณและไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งถึงสิ่งที่คุณต้องการแสดงออกมาเพื่อตอกย้ำแนวทางปฏิบัตินี้ให้เขียนคำยืนยันเชิงบวกเช่นความเจริญรุ่งเรืองคือสภาวะธรรมชาติของฉัน คำเหล่านี้เสริมสร้างความคิดของคุณและช่วยดึงดูด สิ่งที่คุณแสวงหา อีกวิธีที่มีประสิทธิภาพในการรวมตัวเลขเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณคือการใช้ตัวเลขเหล่านั้นในทางปฏิบัติใส่ไว้ในรหัสผ่านในรหัสโทรศัพท์มือถือหรือแม้แต่ในของตกแต่งบ้านของคุณท่าทางเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สร้างการเชื่อมโยงจิตใต้สำนึกกับพลังของตัวเลขตวนใจให้นึกถึงเป้าหมายและความตั้งใจของคุณทุกครั้งที่คุณเจอตัวเลขเหล่านี้สมองของคุณจะสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณกำลังปลูกฝังซึ่งจะทำให้พลังของการสำแดงนั้นเข้มข้นขึ้น โปรดจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณปฏิบัติตามหลักปฏิบัติเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอด้วยการนั่งสมาธิจินตนาการภาพและนำตัวเลขเข้ามาในชีวิตคุณจะสร้างกิจวัตรที่ช่วยให้พลังงานของคุณสอดคล้องกับความตั้งใจของคุณพลังอยู่ในมือของคุณเพียงเลือกตัวเลขที่ถูกต้องแล้วปล่อยให้มันนำทางคุณสู่ความสำเร็จ ตอนนี้คุณรู้ตัวเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองทั้ง 6 แล้ว 8 เพื่อความมั่นคง 7 สำหรับภูมิปัญญา 10 สำหรับการเริ่มต้นใหม่ 9 สำหรับการเปลี่ยนแปลง 6 สำหรับความสมดุล 18 สำหรับความอุดมสมบูรณ์ทั้งงอหมดและ 11 อันทรงพลังสำหรับการสำแดงตัวเลขเหล่านี้เป็นมากกว่าสัญลักษณ์สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ แบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนและครอบครัวแสดงความคิดเห็นว่าฉันยอมรับพลังการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขและแน่นอนอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องและเปิดใช้งานกระดิ่งมาร่วมกันดึงดูดพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์และสร้างอนาคตที่สดใส